สวัสดีครับ ผมเชฟนานะครับ เชฟไทยในเมืองโอ๊คแลนด์ นิวซีแลนด์นะครับ มื้อนี้ได้เนื้อริบอายมานะครับ นี่ครับ เนื้อริบอายจากนิวซีแลนด์นะครับ ติดมันนะครับ ผมสิมาเฮ็ดข้าวผัดนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมหมักด้วยเกลือพริกไทยนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมัน แล้วก็ผงปาปริก้านะครับ เอาเนื้อริบอายมาหมักก่อนนะครับ ให้รสชาติเข้านะครับ ผมขยำขยำ หมักไว้ประมาณ 15 นาทีก่อนนะครับผม ครับ มื้อนี้ผมสิมาเฮ็ดข้าวผัดเนื้อริบอายนะครับ ได้ความฉ่ำ ได้ความหอมนะครับ ของเนื้อนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็เปิดไฟนะครับ ให้กระทะฮ้อนจัดเลยนะครับผม ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็เลี่ยงกระทะนะครับ เพราะว่าผัดข้าวผัดโดยกระทะจีนแบบนี้นะครับ ถ้าเราเอาเนื้อลงก่อนนี่ก็ บางทีถ้ากระทะบ่ฮ้อนนะครับ เนื้อก็สิไปติดกระทะนะครับ เวลาผัดข้าวผัดนี่ก็ ข้าวก็สิติดกระทะนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาเนื้อสัตว์ เอาเนื้อดิบลงไปก่อนนี่ ถ้าบ่แม่นกระทะเทฟลอนนี่ก็ บางทีเราผัดกระทะจีนหรือว่ากระทะไทยบ้านเฮานี่ก็ เนื้ออาจสิไปติดกระทะนะครับ ผัดข้าวแล้วก็สิบ่ไหลลื่นนะครับ พอกระทะฮ้อนแล้วนะครับ ผมก็เทน้ำมันฮ้อนออกไปนะครับ แล้วก็เอาเนื้อนะครับ ไปผัดนะครับ เนื้อสิมีไขมันแทรกอยู่นะครับ เนื้อริบอายนะครับ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะครับ สิได้กลิ่นหอมของเนื้อนะครับ ไขมันนะครับที่แทรกอยู่ในตัวเนื้อนะครับ ก็ค่อยออกมานะครับ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะครับผม เปิดไฟกลางนะครับ หลังจากนั้นผมก็ใส่หอมสับลงไปนะครับ หอมใหญ่บ้านเฮานะครับ ผัดกับเนื้อนะครับ ให้เพิ่มความหอมนะครับ ความหวานของหอมเพิ่มไปอีกนะครับ เฮาสิผัดเนื้อนี่ครับ ประมาณสุกให้ได้ประมาณสัก 70-80% นะครับ หลังจากนั้นผมก็ใส่ไข่นะครับ ใส่ข้าวลงไปนะ ช่วงนี้เฮาก็เปิดไฟแฮงนะครับ แล้วก็สะบัดข้าวนะครับ ผู้ใดฝึกนะครับ สะบัดกระทะนะครับ กระดกกระทะเป็นแล้วครับ ก็เวลาเฮาผัดข้าวผัดนี่ก็เป็นเบสิกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการเฮ็ดกับข้าว ข้าวก็สิได้แตกเป็นเม็ดนะครับ จากนั้นผมก็ปรุงรสชาติด้วยเกลือนะครับ น้ำตาลนะครับ แล้วก็ผงปาปริก้านะครับ เพิ่มความเผ็ดนะครับ แล้วเพิ่มความหอมนะครับ แต่งสีสันอีกนิดนึงนะครับ ข้าวผัดเนื้อริบอายนี่ครับ สีสันนะครับ น่ากินนะครับ ได้ความฉ่ำของเนื้อนะครับ ได้ความนุ่ม ได้ความหอมของไขมันนะครับ ปกติแล้วเนื้อริบอายเนี่ยเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดสเต็กเนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นมีความนิ่มนะครับ มีความนุ่มนะครับ มีไขมันแทรกนะครับ หรือว่าบางทีก็ไปเฮ็ดมัสมั่นก็ได้นะครับ นี่ครับ ข้าวผัดแล้วแล้วครับ ถ้ามักคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ เชฟไทยเฮ็ดงานอยู่ประเทศนิวซีแลนด์ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ